สวัสดีครับ วันนี้เราจะเข้าสู่การเรียนรู้เกี่ยวกับการหาค่ารากของจำนวนจริง โดยนะครับ เราต้องเปลี่ยนตัวที่เป็นตัวหารของค่ารากเนี่ยครับ ให้อยู่ในรูปของจำนวนเต็ม ตัวอย่างที่1นะครับ บอกว่า 2 ส่วนด้วย square root 6 ลบด้วย square root 5 วิธีการก็คือให้นักเรียนเอาจำนวนตรงข้ามของตัวหารมาเป็นตัวคูณนะครับ วิธีทำ 2 ส่วนด้วย root 6 ลบ root 5 คูณด้วยนะครับ root 6 บวก root 5 หารด้วย root 6 บวก root 5 แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อได้แบบนี้แล้ว มันก็จะมีค่าเท่ากับ เอาเลข 2 คูณเข้าไป ก็จะได้2 root 6 บวก2 root 5 ตัวส่วนนะครับ มันมีเครื่องหมายกับบวกกับลบ แสดงว่าพจน์กลางหายไป มันก็จะมีค่าเท่ากับ square root 6 กำลัง 2 โอเคไหมครับ เสร็จแล้วลบด้วย root 5 กำลัง 2 แบบนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ นะครับ2 root 6 บวก2 root 5 โจทย์กำหนดนะครับ a เท่ากับ1ส่วน root 3และ b นะครับ เท่ากับ2บวก a หารด้วย2ลบ a นะครับ ในที่นี้ให้นักเรียนหาคำตอบ นักเรียนต้องหาจาก b มาก่อนนะครับ เพราะว่าโจทย์กำหนดค่าของ a มาให้แล้ว หา b นะครับ หา b เท่ากับ2บวกด้วย a ส่วนด้วย2ลบด้วย a แทนค่าลงไปครับ แทนค่าลงไป 2บวกด้วย1ส่วนรูท3หารด้วย2ลบด้วย1ส่วนรูท3แบบนี้นะครับ เมื่อนักเรียนได้แบบนี้เสร็จแล้ว ให้นักเรียนทำการคูณนะครับเพราะฉะนั้น วิธีการเอาตัวล่างนะครับขึ้นมาเป็นตัวคูณ เพราะฉะนั้นก็จะมีค่าเท่ากับ2บวก1รูท3หารด้วย2ลบ1ส่วนรูท3แบบนี้ คูณด้วย นะครับ2บวก ด้วย1รูท3ทั้งเศษและส่วนนะครับ แบบนี้ นะครับ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนักเรียนก็ทำการ ต่อมานะครับให้นักเรียน นะครับขยับแป๊บนึง ตัวนี้ก็กลายเป็น2คูณ2ก็ได้2คูณ2ได้ มาดูกันครับพจน์หน้า2คูณกันก็เป็น2ยกกำลัง2บวกด้วย2หน้าหลัง2หน้าก็คือเลข2หลังก็คือเลข2ใช่ไหมครับก็กลายเป็น2กำลัง2คูณกับ1ส่วนรูท3เสร็จแล้วบวกด้วย1ส่วน รูท3แบบนี้ นะครับยกกำลังตัวหลังเป็นยกกำลัง2ถูกต้องไหมครับ หารด้วยพจน์ล่าง หน้าก็คือ2กำลัง2แบบนี้นะ บวกกับลบพจน์กลางจะหายไปก็เหลือลบด้วย1ส่วนรูท3กำลัง2แบบนี้นะครับเสร็จแล้วให้นักเรียนหาผลคูณออกมา มันก็จะมีค่าเท่ากับ4บวกด้วย4คูณด้วย1ส่วนรูท3แบบนี้ บวก1ส่วน3ทั้งหมดหารด้วยนะครับ4ลบ1ส่วน3แบบนี้ออกมา ทีนี้เราเปลี่ยนรูปแบบหน่อยนะครับมีค่าเท่ากับ4บวก4รูท3บวก1ส่วน3ทั้งหมดหารด้วยนะครับ เอา3ไปคูณ4ได้12ลบ1ส่วน3ก็จะมีค่าเท่ากับ อาจจะมีค่าเท่ากับนะครับ13ส่วน3บวกด้วยวงเล็บ4ส่วนด้วยรูท3คูณรูท3ส่วนรูท3ทั้งหมดหารด้วย11ส่วน3ฝั่งนี้ก็จะมีค่าเท่ากับดูให้ดีนะครับ รูท3ส่วนตรงนี้ตรงตัวล่างก็จะหายไปตัวบนก็จะติดค่า13ส่วน3บวก4รูท3นะครับ ตัวล่างรูท3คูณรูท3ก็ได้ อะไรครับส่วน3แล้วโอเคไหมครับ หารด้วย11ส่วน3แบบนี้ เพราะฉะนั้น11ส่วน3แบบนี้นะครับนักเรียนเอา3ไปคูณทั้งหมดนะครับ ตัวส่วนมันก็จะหายไปมันก็จะมีค่าเท่ากับ นะครับ13บวกด้วย4รูท3ส่วนด้วย11นี่คือคำตอบนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ นักเรียนก็หาคำตอบได้แบบนี้นะครับ ตัวอย่างต่อมานะครับบอกว่าการหาคำตอบของค่ารากหรือสมการนั่นเองในรูปแบบของสมการนะครับ ตัวอย่างบอกว่า 17x รู้ 17x กำลังสอง บวก 32เท่ากับ 5x นักเรียนลองสังเกตนะครับ ถ้าอยู่ในรูปของการติดค่ารากแบบนี้ เราจับมันยกกำลังสองได้เลยนะครับวิธีการ 17x กำลังสองบวก32เท่ากับ 5x เนี่ยครับบอกว่าให้ใส่กำลังสองซะ ทั้งสองฝั่ง เพราะฉะนั้นเมื่อถอดออกมาแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ 25x กำลังสอง เห็นไหมครับฝั่งนี้ square root ยกกำลังสองก็เหลือ 17x กำลังสองบวก32เสร็จแล้วแก้สมการครับ คำว่าแก้สมการนั่นหมายความว่า 32เท่ากับ 25x กำลังสองลบ 17x กำลังสองมีค่าเท่ากับ 25ลบ17ได้ ได้ 8 เป็น 8x กำลัง2เท่ากับ 32 แล้ว เราแก้สมการได้ไหมครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับเราจะต้องแก้สมการนะครับเอา 8 ไปหาร 32 เพราะฉะนั้นครูลองสลับฝั่งแล้วนะครับ ครูจะสลับฝั่งนะ ก็ได้ x กำลัง2เท่ากับ 32 ส่วน 8 มีค่าเท่ากับ 4 x กำลัง2มีค่าเท่ากับ 4 แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นหาคำตอบของ x ได้ในที่นี้ x จะต้องมี 2 คำตอบโอเคไหมครับ ถ้า x กำลัง2ลบ4เท่ากับ 0 แล้ว วิธีการ x กำลัง2ตรงนี้เพราะฉะนั้น x ลบ2คูณกับ x บวก2เท่ากับ 0 เพราะฉะนั้น x เดียวเนี่ยครับมันก็จะมี 2 และลบ 2 เป็นคำตอบ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนเอาคำตอบตรงนี้มาตอบ ในการหาคำตอบของสมการหรือการแก้สมการเพื่อหาค่าของตัวแปรนะครับในรูปของกรณของเครื่องหมาย